สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มาลุยกันนะครับกับวัตถุมงคลนะของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับวันนี้นะครับขอมาอัปเดตหน้าพยัคฆ์กันหน่อยพี่นะครับหน้าพยัคฆ์กันหน่อยนะฮะวันนี้มีมาให้พี่ๆนะครับนะ12 รายการเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับถ้าหากพี่ชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ทาง ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้นะครับนะลองเลือกชมดูพี่ชายจัดส่งฟรีทุกรายการครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ ขอมานำเสนอครับรายการแรกตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งองค์นะฮะตอนนี้น้องยังไม่ได้มานะครับเหลืออยู่หนึ่งองค์ รายการนี้เป็นลูกอมพลิกดวงนะครับรวมมวลสาร108ผงจินดามณีฮะตอนนี้กำลังหาเข้ามาอยู่นะพี่นะสำหรับลูกอมนะ รายการนี้เลข code number หมายเลข17พี่ชายนะครับเลข code number หมายเลข17นะครับแบ่งราคาเดิมนะ200 บาทพร้อมจะส่งพี่ชายนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาครับนะมาเป็นหน้าพยัคฆ์ครับหน้าพยัคฆ์นี้นะวัดจัดสร้างนะครับหน้าพยัคฆ์นี่ นะฮะวัดจัดสร้างนะครับองค์นี้แบ่งปันนะครับ ที่300 บาทนะครับเลข code number 242นะครับ242นะครับรายการที่1นะฮะ นี่ฮะ รายการที่2นะครับนะเลข code number หมายเลข4ครับรายการที่2เลข code number หมายเลข4นะครับรายการนี้นะครับนะนี่นะเป็นเนื้อชุบเงินลงยาครับพี่ชายนะครับรายการที่2นะครับ300 บาทเท่ากันนะพี่ชายนะต่อมาครับรายการที่3ครับรายการที่3เลข code number 289รายการที่3เลข code number 289ครับนะฮะรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4ครับนี่ รายการที่4เลข code number 458นะครับรายการที่4เลข code number 458นะครับรายการที่4นะพี่นะ เลข code number 458นะครับ <coughs> ต่อมานะครับเป็นรายการเนื้อชุบเงินซาตินนะครับเนื้อชุบเงินซาตินจะอยู่ที่องค์ละ200 บาทพร้อมจะส่งนะครับอยู่ที่องค์200นะ100 บาทพร้อมจะส่งฮะนี่ฮะ250 บาทนะครับนะ นี่ฮะ รายการนี้เนี่ยแบ่งปันให้นะ200 บาทนะครับ นี่ฮะรายการนี้รายการที่6เลข code number 795ครับ795ครับนี่ฮะ นี่ฮะที่สวยเลย นะครับองค์ละ250 บาทนะพี่นะ นี่ฮะเลข code number 795ยกคู่400พี่ชายนะครับยกคู่400ครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7เลข code number 1297ครับ1297ครับพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะ ต่อมารายการที่8ครับพี่ชายรายการที่8นะครับเลข code number 1633ครับ รายการที่8เลข code number 1633ฮะ นี่ครับนะสวยๆเลยพี่ชายนะครับเนื้อชุบเงินซาตินนะครับปัดซาตินนะพี่ชายนะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่9ครับรายการที่9เลข code number 1172ครับรายการที่9เลข code number 1172ครับนี่ยกคู่400 บาทนะครับองค์เดียวองค์250 บาทนะครับแบบลงยา250 บาทครับพี่ชาย300นะครับพี่ชายนี่ฮะแบบลงยา300 บาทนะครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10นะครับมาเป็นเลข code number หมายเลข864ครับรายการที่10มาเป็นเลข code number หมายเลข864ครับรายการที่10นะ รายการที่11นะครับนะรายการที่11มาเป็นเลข code number 1085ครับรายการที่11มาเป็นเลข code number 1085ครับกับรุ่นหน้าพยัคฆ์ครับวัดจัดสร้างนี่หน้าพยัคฆ์นี่ ครับเสริมอำนาจเสริมบารมีนะครับเสริมค้าขายนะครับ ต่อมารายการที่12รายการที่12เลข code number นะครับหมายเลข1036ครับ1036ครับพี่ชายดูพี่ดูครับงานหล่อนูนๆแบบนี้เลยพี่นะนี่ฮะนูนๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับไม่ใช่เล็กๆนะพี่นะนูนสวยเลยพี่นะนี่ฮะรายการที่2นะครับ250 บาทยกคู่400ได้เลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปเป็นรายการที่13ครับรายการที่13มาเป็นเนื้อทองเหลืองชุบทองปัดสตินฮะเนื้อทองเหลืองปัดสตินเลข code number 338ครับเลข code number 338ครับนะ250 บาทพร้อมส่งเหมือนกันครับพี่ชายรายการที่13ฮะ รายการที่14เลข code number หมายเลข83ครับรายการที่14เลข code number หมายเลข83ครับนี่ฮะรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15เลข code number หมายเลข36ครับรายการที่15เลข code number หมายเลข36ฮะ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่16ครับ16เลข code number หมายเลข398ครับ16เลข code number หมายเลข398ครับนี่ฮะรายการที่16นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่17ครับรายการที่17เลข code number 358ครับรายการที่17เลข code number 358นะครับนี่ฮะรายการที่17นะครับ รายการที่18เลข code number นะครับหมายเลข186ครับรายการที่18เลข code number หมายเลข186ครับนี่ฮะรายการที่18นะครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่19ครับรายการที่19เลข code number หมายเลข187ครับรายการที่19เลข code number หมายเลข187ครับนี่ฮะรายการที่19นี่ครับ นี่ฮะ187ครับรายการที่19ต่อมาครับรายการที่20ครับรายการที่20เลข code number หมายเลข64ครับรายการที่20เลข code number หมายเลข64ครับรายการที่20นะครับเลข code number 64นะครับนี่ ต่อมารายการสุดท้ายครับหลงอยู่องค์นี้พี่นะเนื้อชุบเงินนะครับเนื้อชุบเงินองค์นี้นะครับนะเลข code number เลข1088ฮะ1018ครับรายการที่21นะครับนี่ฮะเอาไปครับพี่ชาย250 บาทครับพี่ชายนี่ฮะสวยๆเลยนี่ครับ สำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้นะพี่ชายนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ